สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสวัสดี FC นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่สมาชิกตั้งแต่ระดับแฟนตัวยงสุดพิเศษขึ้นไปนะครับ ที่จะสามารถดูคลิปวิดีโอก่อนได้ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็สวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ย้ำคำเตือนนะครับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ <coughs> ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอดนะไม่มีการแนบลิงก์หรือวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับผม และที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อ อาจจะใช้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ถ้าท่านมีแนวทาง ถ้าท่านมีสูตรนะครับเป็นของตัวเองก็ใช้ของตัวเองเป็นหลักได้เลยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เด่น 99% บางคนก็ต้องการดูแต่คลิปนี้ก็จบไปเลยนำไปตัดเองก็ได้เช่นกันนะครับผมพิกัดเช่นเดิมที่เลข 7ไม่ใช่ไปหน้านี้ ผมพิกัดเช่นเดิมครับเลข 7 ตัวรอง 8 นะครับ 6 7 8 นี่แหละ 3 ตัวแต่ 7 ยังเด่นอยู่นะครับ 7 ยังเด่นอยู่นะครับทุกท่านนะครับผมบอกเลยนะ <laughs> นะครับผมบอกเลยนะ <coughs> มานะฮะ เรามาดูกันสำหรับ A8 FC A8 นะครับสาย A8 ว่ายังไง สาย A8 ว่ายังไง A8 เนี่ยมาพร้อมคู่ดับนะครับไม่ใช่ได้แค่เด่นนะ งวดที่แล้วนี่มาหลักร้อยก็ถือว่าพลาดเป้าเฉียดฉลับก็อยู่ในเป้าอ่ะแต่ว่าอยู่ขอบๆหน่อย นะครับถ้าเป็นการซ้อมเป้าก็จะอยู่วงนอกหน่อยเนาะ ไม่มาไหมไม่มาหลักหน่วย มาหลักร้อย นี่คือมาน้อยที่สุดแล้วนะครับ แต่เลขดับเรา ไม่อยู่ นะครับ เลขดับไม่อยู่เพราะถ้ามาหลักร้อยเลขดับไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่นะ มา72นะเพิ่งหลุดนั่นแหละ มาดูกันงวดนี้ครับ ผมก็จะวิเคราะห์ไปให้สุดเลย เนาะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันไม่ยากหรอก ทุกคน นี่ก็จะเป็น5ครับ6 7ว้าวชื่นใจครับ ชื่นใจที่ตัวเด่นเรามามันคู่กับ A8 ไงครับ เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็บวก2ก็เป็น0บวก2เป็น2นี่ มาครับ A8 อยู่ยังไงผมก็คิดว่า A8 อยู่ดูทุกคนมันมีเขามีในนี้หมดเลยไม่มีแค่เลข4ฉะนั้น5 6 7 8ครับ น่าจะเข้าวินอย่างน้อย1ตัวทุกคนกอด4ตัวไว้ กอดไปเลย ผมคิดว่าน่าจะมีอ่ะ เอามาดูคู่ดับก่อนคู่ดับก่อน รู้สึกตื่นเต้นซะแล้วนะครับ1ครับ เป็น7 6 6ก็จะมี1เลขดับนะ คู่ดับ1 3 5 6 7 8 9และเลข4 1 3ครับ3 1 1 9 9 1 1 4 4 1ครับ3 9ครับ9 3 3 9 9 3 3 4 4 3 9 4ครับ4 9 1 1 3 3ครับ9 9ครับและ4 4นะครับ น่าจะดับอยู่นะ เนี่ย ตัวเด่นเนี่ย6 7 8 9ทุกคนกอดไว้เลยนะครับ5ไม่น่ามาแต่ถ้า5มา5มีโอกาสมาหลักร้อยตัวเดียว ทุกคนคิดแบบนี้นะจำไว้เลยนะ ถ้าผม วิเคราะห์ถูกนะ ถ้า5มาน่าจะมาหลักร้อย ถ้า5มาน่าจะมาหลักร้อยแต่ผมคิดว่าไม่อะ <laughs> นะครับ และถ้า5มามันจะออกภายใน4ตัวนี้5 6 7 8ถ้า5มาเดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนมันมีโอกาสลุ้นมากนะ5 6 7 8เนี่ย5 6 7 5 7 8 6 7 8มีแค่นี้ครับ5 6 7 6 7 8และ5 7 8นี่ครับ ถ้าสมมุติ5มามันน่าจะออกภายใน3คู่นี้3ชุดนี้ เนี่ย5 6 7 5 7 8และ6 7 8อาจเรียงนะผมจะบอกให้ มีโอกาสลุ้นนะถ้าเรียงคืออะไร6 7 8แล้วก็5 6 7 2คู่นี้ แต่ผมคิดว่ามา5 6 7ติด และที่สำคัญ6 7 8เราอยู่นี่ไงมันตรงกันเป๊ะเนี่ยครับ ที่เชื่อนใจหนักๆเลยเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวรอรับชมบางคลิปต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ ในส่วนของนี่ นะครับหลุด แต่จะเอามา เหมือนเดิมนะครับไม่ทิ้งเพราะเขาก็เคยหลุดและเขาก็ยังมาต่อนี่ ยังไม่มีเหตุผลที่จะตัดทิ้ง นะครับเผื่อเข้ามาโป้งเข้ามาอีกทำไงนะเข้ากัน3สูตรเราก็ จวดได้เลยทุกคนทุกท่านโอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสรุปสารสำคัญของ A8 นะครับ567802นะครับตรงกับเด่น 99% ที่เราได้ทำไปในคลิปก่อนหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีรอรับชมรับฟังคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ